สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราครับ Hope Channel วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับล็อตแรก สองแสน โดส ก็ได้มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ เอ่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ นะครับ หกสี่ นายแพทย์ทวีสิน นะฮะ โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ รายงานว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน สองแสน โดสแรกนี้นะครับ จะมาถึงประเทศไทยในวันนี้นะครับ โดยที่ประชุม สบค ให้ความเห็นชอบกระจายวัคซีนไปทั้งหมด สิบสาม จังหวัด ดังต่อไปนี้นะฮะ โดยจังหวัดที่ หนึ่งถึงเก้า นะครับ จะประกอบด้วยจังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดได้แก่ครับ จังหวัดที่หนึ่งนะครับ จังหวัดสมุทรสาคร ได้รับทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดหมื่น โดส นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่สัมผัสผู้ป่วยนะครับ และผู้ที่มีโรคประจำตัว ก็รวมไปถึงประชาชนทั่วไปและแรงงานนะครับ จังหวัดที่สองนะครับ เป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ จะเป็นทางฝั่งของตะวันตกนะครับ ทั้งหมด หกหมื่นหกพัน โดสนะครับ ก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ และสาธารณสุขนะครับ เจ้าหน้าที่ผู้สัมผัสผู้ป่วย ผู้ที่มีโรคประจำตัว ประชาชนทั่วไปและแรงงานเช่นกันนะครับ จังหวัดที่สามนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้รับ แปดหมื่น โดสนะครับ เช่นกันนะครับ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ เจ้าหน้าที่สัมผัสผู้ป่วย ผู้ที่มีโรคประจำตัว ประชาชนทั่วไปและแรงงานนะครับ ก็จังหวัดที่สี่นะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ หกพัน โดส บุคลากรทางการแพทย์นะครับ เจ้าหน้าที่ที่สัมผัสผู้ป่วย ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว ประชาชนทั่วไปและแรงงานเช่นกันนะครับ จังหวัดที่ห้านะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ หกพัน โดส บุคลากรทางการแพทย์นะครับ เจ้าหน้าที่สัมผัสผู้ป่วย ผู้ที่มีโรคประจำตัวและประชาชนทั่วไปแรงงานนะครับนะครับ จังหวัดที่หก คือจังหวัดตากนะครับ เป็นอำเภอแม่สอดนะครับ ห้าพัน โดส บุคลากรทางการแพทย์นะครับ เจ้าหน้าที่ที่สัมผัสผู้ป่วยนะครับ จังหวัดที่เจ็ดนะครับ นครปฐม สามพันห้าร้อย โดสนะครับ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ เจ้าหน้าที่ที่สัมผัสผู้ป่วยเช่นกันครับ จังหวัดที่แปดนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สองพัน โดส บุคลากรทางการแพทย์นะครับ เจ้าหน้าที่ที่สัมผัสผู้ป่วยเช่นกันนะฮะ จังหวัดที่เก้านะครับราชบุรีนะครับ สองพันห้าร้อย โดส บุคลากรทางการแพทย์นะครับเจ้าหน้าที่ที่สัมผัสผู้ป่วยนะฮะ ส่วนจังหวัดที่สิบถึงจังหวัดที่สิบสามนะครับเป็นพื้นที่ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับและสังคม โดยมอบให้คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนะครับพิจารณาจัดสรรจำนวนวัคซีนนะครับให้แต่ละกลุ่มเป้าหมายนะครับตามสถานการณ์ และบริบทของพื้นที่ได้แก่นะครับจังหวัดที่สิบนะครับชลบุรีนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย โดส จังหวัดที่สิบเอ็ดนะครับจังหวัดภูเก็ต สี่พัน โดสนะครับ จังหวัดที่สิบสองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอเกาะสมุย สองพันห้าร้อย โดสนะฮะ จังหวัดที่สิบสามนะครับจังหวัดเชียงใหม่ สามพันห้าร้อย โดสครับ ทั้งนี้นะฮะการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมาย เข็มที่หนึ่งและเข็มที่สอง นี่จะห่างกันประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ สำหรับวัคซีนที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย โดสนะฮะก็จะสำรองไว้สำหรับควบคุมการแพร่ระบาดนะครับ และฉีดให้กับบุคลากรในโรงพยาบาล ที่รักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะนำข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.